สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้ามาตรวจน้อยวันที่ยี่สิบห้าก่อนไปลุ้นวันที่ยี่สิบหกนะจ๊ะเนาะมือนี้เลขเขาหน่อยคู่ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเฉพาะจิตเป็นออกเจ็ดสามสี่สองหกพิเศษสองหนึ่งสองหกศูนย์ ว่าสิเอาหกไว้นี่พี่น้องว่าสิเอาหกตัวนี้มาไว้หลักหน่วยที่ได้เป็นศูนย์หกหกศูนย์นะก็เอามาจัดมาไว้หลักสิบก็เป็นศูนย์กับหกปัจจุบันเดียวกันอีกละจ้ะ ปกติศูนย์แปดสองเก้าห้าเข้าอยู่ที่แปดกับห้าแล้วจะได้แต่บ่ได้มาเป็นคู่จุดนี่ตัววิ่งรูดตรงนี้มาอยู่แต่ บ่มานำกันนะพี่น้องเด้อแยกกันอยู่บนและล่างห้ากับแปดเนาะจ้ะเนาะ วี ไอ พี เจ็ดหนึ่งหกกับแปดหกเข้าอยู่ที่หกหนึ่ง หกหนึ่งหนึ่งหกแล้วจะได้ของแม่เวลาเป็นตัวกลับเนาะจ้ะเนาะแปดหกหกแปดของแม่เวลาเป็นหกแปดตรงนี้ของเพื่อนเป็นแปดหกจ้ะเข้าแต่ วี ไอ พี บนและล่างเนาะจ้ะเนาะเข้าที่วิ่งรูดตรงนี้บ่มาตรงนี้บ่มา ตรงนี้เว้นวันเดียวพี่น้องเว้นวันเดียวมันต้องมาละจ้ะบ่พลาดจากเทียจุดนี่เนาะจ้ะเนาะมือนี้บ่เข่าของวันที่ยี่สิบห้ามาลุ้นต่อของวันที่ยี่สิบหกกันจ้าบ่มักกับพานเนาะพี่น้องเนาะ อยากไปกาชาดน้องก็ไปกาชาดอยากไปแต่ซีน้อยก็ไปซีน้อยได้จ้ะเด้อหลักสิบหลักน้อยหลักสิบได้แปดได้ศูนย์ได้เจ็ดหลักน้อยได้สองได้หนึ่งได้หกจับคู่ได้เก้าคู่ เอาปกติจ้ะตัวเด่นตัวส้นคือ แปดกับศูนย์กับหนึ่งกับสองจ้ะตัวนี้มากแห้งเลขศูนย์แม้เวลาว่าที่เอามาไว้ตรงนี้เด้แต่ว่าบ่เคยไว้จากเทือเด้อพี่น้องเด้อเลขศูนย์ตัวนี้เป็นหลักสิบชอบเป็นหลักสิบแต่ว่าอยากเอามาไว้จุดนี้อยากเอาวิ่งรูดที่ศูนย์ไปละพี่น้องเอาวิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูดอยู่ที่แปดกับสองจ้ะ อยากจัดศูนย์ไปละพี่น้องศูนย์หลักสิบกันนะหึ มากแห้งพี่น้องศูนย์หลักสิบไปแล้ว ตัวมักนะพี่น้องเนาะอยากจัดศูนย์ศูนย์จัดเลขเบิ้ลให้พี่น้องกันศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง เอาพี่น้องเลขศูนย์ศูนย์บ่มีเลยแต่จัดมาแข้งโอมีอยู่ตรงนี้บ่ได้ เฉพาะจิตหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยเฉพาะจิตพิเศษปกติ วี ไอ พี จ้ะ เอาตรงนี้ลงจากหลักสิบได้ศูนย์ได้เก้าได้สี่ ได้ศูนย์ได้เก้าได้สี่เลขสวยได้หมดนี่มีศูนย์มีเก้านี่งามโหลดมีหนึ่งมีหลักต่ำๆนี่มีหนึ่งมีสองมีสาม นี่จุดนี่บ่พลาดดอกมื้อนี่พี่น้องแม่มีลาบมักมักได้บัดนี้ มักคักศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามนี่มักได้บัดนี้พี่น้อง เอาเอา เลขออกปกติตัวบนคำนวณได้แบบนี้แล้วจะเด้อหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบชนได้ศูนย์ได้หนึ่งได้ตัวเดียวกันนะจะเนาะสำหรับ พี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเอง หลักหน่วยได้แปดได้เก้าได้ศูนย์ ได้แปด ได้เก้าได้ศูนย์จ้ะ ศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ เอาเบิ้ลจ้ะเบิ้ลตัวนี้ชอบส่วนตัวนะจ้ะเด้อ เบิ้ลอยู่ที่แปดแปดจ้ะ แปดแปดตรงนี้สามสามตรงนี้ สามสามจากพิเศษแปดแปดจากเฉพาะกิจไปได้ทุกน้อยแล้วจ้ะเด้อ แปดแปดชนจ้ะชนอยู่ที่แปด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  วี ไอ พี เจ็ดเจ็ด วี ไอ พี ศูนย์ศูนย์จากจุดนี้จ้ะ ลุ่นเบิ่งนะพี่น้องเนาะ จุดนี้บ่เข้ามือเดียวมันต้องมาละพี่น้องต้องปกติอยากไปซีน้อยก็ไปซีน้อยอยากไปแต่ปกติและ วี ไอ พี ก็ได้ เลขหลายตัวแท้ตัวเดียวกันนะจ๊ะเด้อ ศูนย์อยู่หลักสิบกันนี่ก็ศูนย์อยู่หลักสิบหลักสิบหลักสิบ พี่น้องสังเกตเบิ่งตัดออกก็ได้เล่นตัดจุดนี้ก็ได้นี่เล่นตัดจุดนี้ก็ได้กินขนมเราจะถึงที่เว้นก็เว้นวันเดียววิ่งรูดที่แปดกับสองอยากวิ่งที่ศูนย์ที่หนึ่งก็ได้บางที่ก็ออกแบบนี้แบบนี้ตัวชนหลายจัดไว้ทั้งหน้าพี่น้องได้รุ่น เอาประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะขอให้แห้งปังปังแล้วกันทุกวันชมฮานอยแล้วก็ไปชมลาวพัฒนาด้วยจ้ะเด้อลาวพัฒนากับข่าวสองงวดติดแล้วรุ่นเบิงของวันที่ยี่สิบหกว่าลาวพัฒนาสิมาบ่เนาะพี่น้องเนาะ ของ เมื่อเอ่องวดที่แล้วกับเข้าสี่แปดจ้ะเข้าหนึ่งเก้าเข้าสี่แปดแล้วก็รอลุ่นเบิงของวันพุธนะจ๊ะเนาะประมาณนี้จ้าเฮงปังๆแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้า